วิธีสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องออกกล้องทุกคน อยากรู้กันไหมคะว่ามีอะไรกันบ้าง และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องลงทุนเลยด้วย เออนะคะ อันแรกเลยนะคะเป็นการที่เขาเรียกว่านะคะทำอีบุ๊กค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้อีบุ๊กนะคะทำได้ง่ายมาก และที่สำคัญเราสามารถกำหนดราคาได้เองนะคะ อันนี้ดีสุดๆเลย ส่วนอันที่สองนั้นนะคะเป็นในเรื่องของเป็น Affiliate Marketing นั่นเองทุกคน เช่นอะไรนะคะในหน้า TikTok นะคะ หรือจะเป็นนะในส่วนของในหน้าของ Shopee Lazada นะคะ นี่ก็แบบสร้างรายได้ได้โดยที่ไม่ต้องออกกล้องเลยทุกคน โดยที่การนำลิงก์ไปแปะนั่นเองนะคะ และอันที่สามคือนะคะเป็นการสร้างอะไรคะตอนนี้นะก็คือคลิปเรียวนั่นเองนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้เห็นไหมคะ แค่ทำคลิปนะ แล้วนะคะผ่านเกณฑ์การโฆษณานะคะ แล้วจะทำให้เรานั้นมีรายได้นั่นเอง นี่คือสามวิธีที่สามารถนะสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องออกกล้องแบบง่ายๆ วันนี้ ถ้าได้ทราบแล้วนะคะ เป็นเรื่องง่ายมากก็ไปลงมือทำกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะนะคะบอกเลยว่าทำง่ายนะคะ คุณทำได้แน่นอน และฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ